โอ๊ย
เอ้า
โอ๊ย
<laughs>
เอาออก
เอาออก
นิ้วก้อย
ได้แต่ละตัวต้องได้ความเจ็บปวด
สวัสดีครับพี่พี่นานาทุกท่าน <laughs> วันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันฟิชชิ่งนะครับผมจะพูดแข็งๆหน่อยว่าหนาวนะครับวันนี้เราจะมางมกุ้งหมายเมื่อก่อนผมเลยครับหมายงมแบบระยะยาวนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้อากาศอย่างที่ผมบอกผมไปเติมน้ำมันมาตอนนั้นยี่สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดแต่ตอนนี้น่าจะยี่สิบห้านะครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้มีป่าเยอะนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้ผมจะได้กุ้งสักกี่ตัวนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์อะไรมาก็ได้เพื่อให้กำลังเป็นกำลังใจให้น้องถ่ายทำคลิปนะครับในการเสียเวลาขออนุญาตแปลงร่างและลงน้ำก่อนนะครับเอาครับท่านผู้ชมนี่ผมไปเติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับตอนนั้นยี่สิบเจ็ดองศานะครับไปดูกันอ่าท่านผู้ชมออกมาเติมน้ำมันเนี่ยจะไปงมกุ้ง
ตอนนี้เป็นเวลากี่องศา
ตรงนี้ที่ปั๊มยี่สิบเจ็ด แต่เมื่อกี้ขับมายี่สิบหก
ใช่เมื่อกี้ยี่สิบหก
ซอยบ้านยี่สิบหก
แล้วในแม่น้ำจะกี่องศา
น้ำก็ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยแหละไปเติมน้ำมันก่อน อ่ะท่านผู้ชมแล้วมาดูตอนนี้นะครับที่แม่น้ำเจ้าพระยาณตอนนี้ประมาณ ยี่สิบหกองศา ถามว่านี่เพิ่งยังไม่กี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่มเท่าไหร่เนี่ย สี่ทุ่มสามนาทีเดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากนี้ผมจะงมได้กุ้งสักกี่ตัวแล้วจะได้กุ้งเยอะไหมนะครับเพิ่มการเสียเวลา
แล้วจะ แล้วจะขึ้นกี่ทุ่มแต่มาดูกันเนี่ยโอเค
ใช่แล้วก็ใครบอกว่าโหคลิปเป็นคลิปเก่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่ขึ้นมาให้ดูหน่อย
วันนี้วันที่ วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าเดือนอะไรนะพย
มามาขอดูหน่อย
วันศุกร์
พฤพฤพฤศจิกายน
พฤศจิกายนนะครับเป็นไม่ใช่คลิปเก่าเอ้ย
พฤศจิกายน
ไม่ใช่คลิปเก่าคือคลิปใหม่นะท่านผู้ชมแต่คือมันเป็นงมจะคล้ายๆแบบจุดเดิมและลักษณะผมก็คืองมด้วยการมือเปล่าไม่ได้แต่งเติมไม่ได้อะไรมากมายนะครับก็เพื่อการเสียเวลาขออนุญาตเซตตัวลงน้ำนะครับก่อนจะลงน้ำผมบอกอะไรท่านแล้วว่าผมจะว่ายก่อน มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับแล้วมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะขึ้นเตียอะไรนะครับแล้วจะได้กุ้งเยอะกุ้งน้อยนะครับเดี๋ยวมาดูหมายนี้เป็นหมายที่ผมมางมแถวสะพานทุนสองมันหมายเหมือนเดิมนะครับไกลมากนะครับก็มาลุ้นดูว่าอาจจะได้ตัวบ้างไม่ได้ตัวบ้างนะครับผมขอบอกอย่างนี้ก่อนนะครับแม่ สุดยอดเลยครับผู้ชมก็คือดูคลิปผมให้จบคลิปบางทีถ่ายมา แปด เก้า ชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงบางทีต้องตัดมาให้สั้นๆที่สุดนะครับอ่ะเพื่อการเสียเวลาขออนุญาต ลงน้ำครับท่านผู้ชม อากาศเย็นๆลมส่งๆนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ปลาเน่า
แล้วจับทำไม จังหวะพอดีเลยนะ
โอ้ยดูลมดูลมครับดูลม อ่ะพร้อมนะครับท่านผู้ชม มา
อันนี้ไปไปทางไหนเนี่ยงงไปทางไหนเนี่ย
เราจะงมสวนน้ำไป เพราะว่าผมไม่งมตามน้ำเพราะหลายท่านบอกว่าทำไมไม่งมตามน้ำหนึ่งถ้าเวลาเรางมตามน้ำไหลมาเนี่ยมันจะมีกล่ำหรือจะมีตออยู่ตรงนั้นนะครับแล้วมันจะมีตัวบงตัวเบ็ดเวลาน้ำเราไหลไปเนี่ยตัวเบ็ดมันก็จะแฝงอยู่กับน้ำอย่างนี้นะเวลาเราไหลตามมันก็จึกเลยแต่ถ้าเรางมย้อนน้ำอ่ะมันจะทิ่มเราจะรู้สึกเบามากนะครับแล้วก็ทำไมบอกว่าใส่ชุดเต็มยศวันนี้ขออธิบายนะครับเวลาผมมุดไปในกล่ำหรือในตอไม้ที่มีตะกร้อเยอะๆหรือไล่ตะปบกุ้งเนี่ยเวลาเกี่ยวเสื้อเกี่ยวติดมันจะไม่รู้สึกแต่ถ้ามันติดเนื้อหนังเราจี๊ดจืดจี๊ดจืดอย่างเงี้ยเราก็ยังพยายามถอยออกมาได้เข้าใจไหมครับมันก็เลยแบบว่าอย่างเงี้ยแหละวิถีชาวบ้านธรรมชาติเลยแหละครับท่านผู้ชม <laughs> พูดพร่ำรำเพลงมากแล้ว <laughs> ไปครับ
บางคนเป็นห่วงมากเลยนะบางคน
เป็นห่วงก็เข้าใจผมขอขอบคุณครับ ไปโอเค เอาครับท่านผู้ชมเมื่อกี้หมายประทุมสองผมไม่ได้นะต้องกลับมาแถวบ้านนะครับเนื่องจากว่าน้ำเชี่ยวและผักเนี่ยลอยไปอัดกันก๊อปปี้แน่นมากพ่อผมก็พายไม่ได้แล้วก็อันตรายสำหรับผมเวลาพุ่งขึ้นมาน้ำลึกเนี่ยเวลาผักมันแน่นๆเนี่ยอันตรายมากอ่ะเลยต้องมางมแถวบ้านนะครับอันนี้คือหมายเมื่อเมื่อวานเนี่ยที่ลงคลิปนะครับก็คือเนี่ย
เยอะมาก อ่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมงมไปแล้วเนี่ยแล้วจุดที่ผมงมได้จะมีตัวไหมเพราะว่าจุดตรงนั้นจะมีก่ำมีตอไม้มีห่วงยางมีแผ่นปูนถล่มนะครับกุ้งมันวันนี้เราเอาตัวนี้ไปพรุ่งนี้อาจจะมีตัวที่ใหญ่กว่าเดิมหรือตัวที่เล็กกว่าเดิมหรือไม่มีเป็นไปก็ได้ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า
น้ำอุ่นกับหนาวเหมือนกันไหมที่เดียวน้ำคนละที่เนี่ย
น้ำตื้นๆจะหนาวยิ่งลงลึกมันจะอุ่นขึ้นมาหน่อย
อืม เอ้ยรูอะไรทุกคน รูหอยน้ำเหรอหอยน้ำเสียเอ้ยรูตันเหรอไม่ตัน ไม่เป็นไร ตรงนู้นสว่างเยอะมากทุกคน โอ้ได้มาแล้วค่ะตัวแรกของเราเป็น
กุ้งนางแต่ไม่ใช่กุ้งไข่นะครับ
อืม
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนหนึ่งแต้ม
เราอยากกินเราก็ต้องกินนะครับไม่ใช่แบบว่าโอ้พี่เจ้าตันปล่อยเลยแต่กุ้งไข่ผมปล่อยแล้วแต่ถ้ากุ้งกลางกุ้งนางผมถ้าอยากกินก็กินถ้าไม่อยากกินก็คือไม่เอา
ไซส์นี้เราก็เคยจำหน่ายอยู่
ต้มยำอร่อยมาก
จำหน่ายอยู่คนก็ซื้อเยอะนะ
ใช่
กุ้งมันแก้วปะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ อะไรอะ
ไอ้ชายไปมีตัวอะไรนอนยาวๆทำไง
อย่า พูดอะไรตอนนี้
อ่ะงมต่อครับ
เออ หมายเมื่อวานนะคะทุกคนบางคนบอกว่า คลิปเดิมเอามาลงหรือเปล่าทุกคนอันนี้นี่นะเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มานะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเอ้าทุกคน
เนี่ยครับหมายเดิมเลย
ได้แล้วค่ะแป๊บนึงต้องสั่นชูไว้ก่อนสั่นชูไว้ก่อน
หมายเดิมนะครับท่านผู้ชม
หมายเดิมนะคะหู ตัวใหญ่มาก
ที่โดนตัวเล็ก
ทุกคน นี่ ใหญ่มากนะคะทุกคน แล้วก็ดำไปแล้วค่ะทุกคนไวมากโอเคพ่อ บอกหมายเดิมก็ไม่ใช่ว่าจะไม่หมานนะหมานทุกเหมือนนักหมานทุกวัน
คือหมายตรงเนี้ยมันจะเป็นแผ่นปูนถล่มแล้วมันจะมีซอกโพรงมันกุ้งมันจะอยู่จุดเดิมเลย ก็คือวันวันนี้เราตัวนี้ไปพรุ่งนี้อาจจะมีตัวที่ใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้ก็ได้ นะครับเมื่อกี้ก็เกือบหลุดแล้ว
อ่า
จังหวะดีดสวนหน้าพอดีเข้าบาร์เราก็หนีบเลย
อันนี้ผักเยอะมากทุกคนสั่นมาจากตรงนู้นเลยนะ นู่นฝั่งนู้นนะทุกคน เนี่ยมายันนี่เลยนะทุกคนนี่ แล้วน้ำก็แรงนะ ตอนนี้ยังดูอยู่สันสันอยู่ตรงไหนต้องคอยดูตลอดนะคะทุกคนเพราะว่า มันก็อันตรายนะ ตอนนี้ฉันอยู่ตรงที่ฉายไฟค่ะทุกคน เราเรือเข้าไปไม่ได้เพราะว่าสวะเยอะ คอยฉาย ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อเข้าไปข้างในแล้ว ไม่สามารถเข้าข้างในได้ค่ะทุกคนดูสิ แน่นแบบแน่นเลยอ่ะต้องรอรอข้างนอกนะคะ แล้วก็ต้องคอยฉายดูสันตลอด ข้างในนะคะยังสันอยู่ข้างในนะคะ นี่นะอันนี้เป็นพ่อนะคะนี่ คอยพายเรือให้แล้วคอยมาช่วยกันดูนะคะทุกคนเพราะว่า มาสองคนน่าจะไม่ได้ จริงๆจะมีพี่ลงด้วยอีกคนนะทุกคนแต่พี่เขาไม่ได้มาวันนี้ ตอนนี้สันอยู่อ๋ออยู่ตรงนี้แล้วค่ะทุกคนว่าเยอะมาก
ไม่ไหวแล้วครับแน่นจัดงมไม่ได้
เออก็ว่าอยู่
ได้ปะ
ฮะเอาได้มาด้วยค่ะทุกคน ลองงั้นแหละได้ปะ ลึกไหม
พอว่ามา โอ้ย ท่านผู้ชมไม่ไหวครับเดี๋ยวเปลี่ยนหมายครับ
เปลี่ยนหมาย
ผักแน่นจัด
เปลี่ยนเถอะ
โอ้โห
เออก็ว่าอยู่
โอ้ย แน่นมากๆเลยท่านผู้ชมลมก็แรงไป
ป้าป้าป้า โอเค
นะครับเปลี่ยนหมาย
ได้มาหมดสามตัว <laughs> สุดยอดไปค่ะ
ตัว หลุดไปตั้งหลายตัว ครับท่านผู้ชมมางมหมายใหม่ มามาลุ้นกันหนาวมากตอนนี้ยี่สิบสี่องศา
ลมเย็นมาก ตรงนี้ไม่ค่อยมีสว่างนะคะทุกคน แล้วอุ้ยได้สองตัวเลย ตัวเล็กอีกแล้ว
กุ้งไข่
โอ้
กล้างว่ะ
อ๋อปล่อยอย่างนั้นเลยเหรอ
น้ำแดง
<laughs> ไม่ใช่เป้าหมายเราไม่เอาใช่ไหม น้ำมันก็แรงน้ำก็เย็นลมก็แรง ทุกคนค่ะ ไปไหนละ เข้ามานี่แล้วค่ะทุกคน ตั้งแต่นู่นมานะ นู่นอะมุมนู้นอะจนมาเนี่ยนะคะ ได้ได้แค่หนึ่งตัวนะ สวะอีกแล้วทุกคน บางทีหมายไหนก็ได้น้อยนะทุกคน มีตลอดนะ ไม่ใช่ว่าได้ทุกหมายนะ ก็จะได้แต่ละตัวคือต้องไปหลายที่นะคะทุกคน โอ้โห ได้แล้วค่ะทุกคน เป็นไงหมายนี้
โดนสองตัวหลุดไปใหญ่เลย แล้วก็ได้ตัวเล็กหนึ่งตัว
ไม่เป็นไร
น้ำเย็นเจี๊ยบเลยแล้วก็
เหนื่อยยัง
ขันยังสู้ต่อโอ้ยังไม่ได้กุ้งถึงโลเลย
พอยัง
<laughs> นี่ผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วนะครับคุณผู้ชม
ขึ้นมาเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวขึ้นมาก็หนาว ปึ๊บ ขึ้นมากางเกงหลุดลงน้ำทำไงเนี่ย
หนาวจัดเลย เย็นเจี๊ยบ
นี่ยังไม่ได้รวมตอนขับเรือนะ
ใช่
เย็นเชือกเลย เย็นเงือกเลย
ไปสู้ต่อครับเนี่ยแหละผมบอกแล้วการงมกุ้งบทมันจะมีเยอะก็มีเยอะบทจะมีน้อยก็มีน้อยบทไม่มีก็ไม่มีเวลาน้ำเสีย ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยดีครับน้ำประตู <laughs> น้ำเปิดประตูมา
ภาษาอย่าง
น้ำเปิดประตูมาครับประตูปิดเข้าใจไหมครับแม่น้ำจังหวัดปทุมธานีมีทั้งหมดหกสิบเจ็ดสิบประตูปิดตอนหน้าน้ำมาหกเจ็ดเดือนน้ำที่มันถ่ายเทไปได้เหม็นเน่าพอเปิดประตูมาน้ำคลองนี่มันอยู่ในคลองตามอะไรลงมา
หลายๆประตูมารวมกันก็กลายเป็นน้ำเสีย
ใช่ ใช่แล้วมีน้ำขึ้นน้ำลง
ปลาก็จะแบบ
น้ำมันพัดไม่ไปไหนขึ้นลงขึ้นลงอย่างนั้น
ปลากุ้งก็จะแบบเป็นแบบแบบขาดออกซิเจนอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ประมาณปีหนึ่ง
ไปลุยต่อ
ไป หนาว
หมายใหม่อีกแล้วค่ะทุกคน
ไม่ไหวท่านผู้ชมมาเพื่อเดี๋ยวงบหมายเนี้ยประมาณอีกสามกิโล ความยาวสามกิโล
เผ็ดเหรอ เผ็ดหรือหนาว
ใช่ กินในนั้นด้วยบางทีตามหลักห้ามกินนะท่านผู้ชมให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราจะงมอีกสักประมาณจากหมายเนี่ยประมาณสามกิโลถ้าไม่ได้ก็วันนี้ยอมแพ้ไม่ไหวครับตอนนี้ยี่สิบสามองศาแล้วหนาวมากเลย
อืมก็ว่าเอาแค่พอนี่พอ
ใช่นี่เพิ่งผ่านมาชั่วโมง <laughs> โอ้โหไม่ไหวจริงๆหนาวท่านผู้ชมมาลุ้นกันว่า
ไม่ไหว
จะได้สักโลหนึ่งไหมวันนี้
พูดถึงวันนี้ไปตั้งแต่ทางปทุมเลยนะ จนกลับมาเนี่ย
ใช่ก็ไม่ได้งม
เท่ากับเสียเวลาไปก็พักหนึ่งเลยอะ
สวะเยอะอะไรเยอะใช่มาสู้แค่ไหว
ไป
ไปตกปลาดีกว่าพรุ่งนี้
<laughs> โห
ใหญ่จัดตัวนี้
คน
โอ้ย
ไหนไหน
แรงเยอะมากอ๋อ
โอ้เดี๋ยวก่อน
อ๋อ โอ้ย
เอา
อ๋อ
<laughs>
อ่ะออก
เอาออก
นิ้วก้อย
ได้แต่ละตัวต้องได้ความเจ็บปวด
อื อ
ฮะ
ท่านผู้ชมมือ
ใหญ่มากอันนี้หูว่ากี่ขีดอยู่เนี่ย
สองขีดครึ่ง
หู
สองขีดเกือบสามขีด
นึกว่าจะสิ้นหวังแล้วก็ตอนแรกไหนดูดิ
อืม
เอา
เซนเซอร์ด้วย
เรียบร้อย ได้แผล
สู้ต่อครับ
โห
เอาครับท่านผู้ชม ไม่ไหวนะครับหนาวมากๆเลยครับนี่ก็ใช้เวลางมประมาณชั่วโมงได้ปะ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหนึ่งขับเรือไปก็แบบแบบติดเบ็ดเสร็จไม่ถึงชั่วโมงท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับได้พอแกงพรุ่งนี้น่าจะไปทำกับข้าวโชว์แล้วกัน
ประมาณ
มีของเก่าจากเมื่อวานด้วยนะครับสะสมรวมๆมันไปไปขออนุญาต
รอดูรอดู
ไม่ไหวครับ
รอดูที่ข้าวกับข้าวต่อไป
<laughs> ฟันออกมา ไป
ทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาดักรอสันตรงนี้นะเพราะว่า วันนี้สันจะเอาเรือเข้าเขื่อนนะคะทุกคนเข้าเข้าบ้านอะ จะลองดูว่า <laughs> ตอนนี้ประตูเปิดแล้วค่ะ สันจะลองเข้าไปในบ้านดูนะ กบจะมารอดูก่อนว่ามาหรือยัง เพราะว่าสันไปทิ้งกบอีกเขื่อนหนึ่งให้กบขึ้น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่นี่ เข้ามาแล้ว ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยเรือเข้าบ้าน ไม่ได้เข้าบ้านมากี่เดือนนะเรือ
เจ็ดเดือนแล้วมั้ง
ประมาณหกเจ็ดเดือนนะคะทุกคน ตอนนี้ เราจะมาดูกันว่ากุ้งเราได้ทั้งหมด กี่กิโล
ใช้คำว่ากี่กิโลเลย
ใช้คำว่ากี่กิโลเลยไง
เอ้ยได้โลหน่อยๆได้โล
ใช่ไหมถึงไหม
โอ้ย ตัวใหญ่นี่เจ็บชิบหายเลย
คิดเมนูก่อนไหม เมนูเรา
หูหลากหลายเลย
หลากหลายเลยไง
หลายเลย
เบื่อแล้วย่างอ่ะเอาไปทำอย่างอื่นบ้างไหม
ชอบต้มยำอ่ะ
เนอะต้มยำไหม
แล้วก็ผัดอะไรนะ
ผัดผัดผัดกุ้งกระเทียมเหรอ
ไม่ใช่ดิผัดเปรี้ยวหวานอ่ะไอ้อะไรนะ นะครับท่านผู้ชมนี่เลย วันนี้หนาวมากๆนะครับผลงานวันนี้นะครับนี่เลย signature ของเราคือตัวนี้
ใหญ่มาก
โอ้โห
ตัวนี้บอกเลยว่ามัน
มันเยอะมากกล้ามเหลืองๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดูเทียบกับไฟฉายเทียบกับมือนะครับเยอะจริงๆท่านผู้ชม
แล้วดูตาสันดิ
ฮะ
ตาสันแดงมากเลยอะ
โหน้ำสกปรกน้ำคลองมันเน่าแล้วหมดอะไรไป
ปากซีดๆแล้วด้วย
แล้วก็หนาวอากาศนะครับมันอันตรายสำหรับผมเมื่อกี้ก็โดนอะไรเยอะแยะไปหมดมากมายนะ เจ็บไปหมดเลย
อุ้ย
เตะเหล็กอันนี้ ขาวดำด้วยนะ
ไม่เป็นไรนิดเดียวไม่เป็นไร
เอาชมครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฝากกดไลค์ฝากฝากช่วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องด้วยนะครับพี่คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องอะไรก็ได้แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้น้องคนหนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องถ่ายคลิปนะครับ <laughs> เสียงแปลกๆมันจะไม่สบายเลย
แล้วคิดดูจะไปงมเอ้ยจะไปแทงปลาต่อทุกคน
อยากจะแทงเขาช่อนไปแปะซะ
แต่ว่าร่างกายมันไม่ไหวแล้วไงพอแล้ววันนี้
ใช่ร่างกายไม่ไหวนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกันเอาไปชมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับผมโอ้โหใหญ่จริง
โห
ๆรอมาดูเมนูพรุ่งนี้มา
ว่าจะทำเมนูอะไร
อ่าคอมเมนต์มาอยากให้ทำเมนูอะไร
เออไปค่ะ
ไปครับ